อ่ะแล้ว
สวัสดีค่ะพบกับอุ้ยอะไรอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานก็มีคนนะคะ แอบนำคลิปของอุ้ยจาก YouTube ไปลง Facebook ค่ะทำให้ได้รับเสียงนิยมอย่างล้นหลามเลยนะคะ ซึ่งวันนี้อุ้ยก็ไม่ค่อยได้เรียนนะคะ ก็คือว่าเรามีงานทำกันก็คือเนี่ยค่ะซูมเลยค่ะ มันจะเป็นงานทำให้คุณครูนะคะ แล้วหนึ่งในนั้นก็จะมีอีตัวสองตัวเนี้ยค่ะ ซึ่งมีเกรดพิเศษจะมาแนะนำนะคะ เกรดพิเศษชื่อเต้ค่ะ แนะนำเลยค่ะเต้ตกลงมันเป็นยังไงคะสองตัวเนี้ยค่ะ
มันคือตัวกำลัง
กำลังสร้างกันค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ มีตัวนี้ออกมาค่ะ มีตัวนี้ออกมาค่ะ
ดูสิดูสิมันทำอะไรกันอะ
แล้วมันก็ได้ตัวนี้ออกมาค่ะ เห็นไหมคะ เราพยายามแยกมันนะคะ แต่มันก็พยายามดูดูเขาหากันนะคะ นี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ขอบคุณเกรดพิเศษมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
เกย์พิเศษ
เกรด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 
เกรซ
เกย์พิเศษ
จบยัง
ยังค่ะยังค่ะก็คือแฟนๆมากเลยอะค่ะ ก็ เดี๋ยวขอพาไปดูเพื่อนรอบๆเขานะคะ ไปดูไปแอบดูพี่ออยกันค่ะ พี่ออยขอ Lady Gaga ดีโอ๊ย ได้ลงค่ะลงไม่ได้ค่ะ นิดนึงนิดนึงนิดนึงนะคะเดี๋ยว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 ขอแนะนำนะคะ
จะไปเปิด
นี่คือพี่ออยค่ะ เป็นซูเปอร์สตาร์ค่ะ เป็นซูเปอร์สตาร์แห่งปี
อะไร
วันนี้นะคะพี่ออยเขาจะมาโชว์ Lady Gaga ค่ะเชิญ
เดี๋ยวเปิดรอเพลงก่อน
อ๋อรอเพลงแป๊บนึงนะคะ Wait a minute
อะไรอ่ะอันนี้ไปเปิดหอประชุมป่ะเนี่ย
ไม
ไม่เปิด
่ เกี่ยวกัน
บ้าอม
มาแล้ว
แกล้งวะเนี่ยแกล้งวะเนี่ย
ซูมบรรยากาศรอบห้องก่อนนะคะ
ไม่แกล้ง
ตอนนี้ค่ะ ไม่เรียนนะคะ เล่นไพ่ค่ะ โทรศัพท์ค่ะ พร้อมหรือยังคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรารอดูพี่ออยกันนะคะ
มารูปอยู่
เปิดเสียง
มีตาเดี๋ยวโชว์เดียว ปิด ปิดไป ข้างนอกได้ไหม
ฮะ
ข้างนอกได้ไหม
ฮะ
ทำไมอ่ะ ข้างนอกคนเยอะ
อ่ะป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 ะพี่ออยอายพี่ออยอายปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้พี่ออยปลดล็อกนะคะ เดี๋ยวดูค่ะ พี่ออยปลดล็อกค่ะ
เอาไว้เอาไว้เรื่องออกแล้ว อีกด้านหนึ่ง ยกขา
เดี๋ยวค่ะ มาค่ะ
โอ้เต็มเลยเนี่ยเต็มเลย
เข้า
อะไรคนเยอะ
เข้าไปข้างในดิ
เฮ้ยเฮ้ย เรายืนบังให้เรายืนบังให้
ไม่เยอะไม่เยอะ
เร็ว
1 2 3 10 นาทีมีเวลา10 นาทีนะ มีเวลา10 นาที
เฮ้ยมาตรงหน้าห้องดีมันย้อนแสงอะมองไม่เห็น
บังให้บังให้
เขาเห็นหน้า
อ่ะ อ่ะ
ลองด้วย ลองด้วย
หรอ
กากาอูรารา
อย่าหัวเราะ
รามามา กา
เอาให้จบดิ เออให้จบดิ
เฮ้ย
ให้จบ
เป็นไงบ้างคะนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะจริงๆพี่ออยเนี่ยทำได้เต็มเพลงเลยค่ะแต่ว่าพี่ออยพอไหมคะอีกรอบนึงค่ะ
ลุกลุกจี
เฮ้ยดูมี
ห้ามหัวเราะ
ตัวมา
โทรไม่ได้
มันต้องลงข้างล่าง
ออยมันอย่าหัวเราะห้ามใครหัวเราะนะออยเอาแบบ
อ๋อ
ร้องเต็มที่เลยค่ะออย
ตอนเข้าห้องไปดิอายมึงอ่ะ
เอาอายต้นอ่ะ
มาดูเนี่ย
ต้นเข้าไป
เดี๋ยวว่าเป็นคนไล่ตั้งเข้าไปตั้งเข้าไป
อย่าเพิ่งออกมา
โอเคค่ะเดี๋ยวนะคะ1 2 3 ค่ะ
อะไรอ่ะร้องอะไรอ่ะ
เหมือนเดิมค่ะแต่เอาแบบเต็มที่เลยค่ะมีคน
โอ้ยคนเยอะ
เยอะที่ไหนคะพี่ออยนิดเดียวเอง
ไม่เห็นเสาบังเสาบัง
1 2
ว่า
จริง
3 เร็วๆ
เฮ้ยมันมี step ใหม่แล้ว
step ใหม่ก็ได้เอาอะไรก็ได้
อ่ะเอาอะไรก็ได้อะ
อารันเทวะโชว์ก็ได้เร็ว
โอ้ยลืมแล้ว พักก่อนได้ไหมหยุดได้ไหม
ไม่ได้
ไอ้เหี้ย เมคุยถอก
เร็วทำอะไรดีมีเวลา10 นาที นี่เกี่ยวเหีย
เร็วเร็วเร็ว
ถือดิ ถือได้
ลองด้วยลองด้วย
มือบัง
โอ้ย โอ้ยเร็วเร็วเร็ว ลองด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดูยีหัวเราะยีหัวเราะ
อะไร
เร็วเร็วเร็วโอ้ยอีกครั้งเดียวแบบเสร็จแล้วปิดเลย
พอแล้ว มันไม่มีอะไรจะเล่นเหรอเนี่ยเล่นแต่ท่าเดิมเลย
ก็เอาท่าเดิมเอาท่าเดิมแต่แบบอย่าหัวเราะอะไรอย่าเอาหัวเราะมันเลย
ยังไม่จบเลย
ยังร้องได้สองท่อนเอง
หลุดตะกี้เนี้ยไม่ได้ เอาใหม่เอาเร็วๆ
อะไร
เอาใหม่เอาท่าเอาท่าเดิมอ่ะ
นึกไม่ออกอ่ะ
เอาแหมจำไม่ได้ท่าเดิมอ่ะ ลองด้วยลองด้วยเร็ว
แอบดูอยู่ข้างในไอ้เหี้ย พอแล้ว
ออยยังไม่เริ่มเลย
เต้ เต้พอ
ออยยังไม่เริ่ม
เขินนะ
อะไรเล่า
กากา
เร็วต่อ
ไอ้กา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  พอแล้
เอาแบบให้มันหูสั่นอ่ะหูสั่นลุกเด้อ
ว อะไรไม่เต้นนะอะไรเสียง
เร็ว เออ น่ะ
ใส่ใกล้ดิ ไม่เห็นลูกกระเดือก
หนึ่งสอง สาม
โดเรมีฟาโซลาทีโด โด กาไปไป เฮ้ย
ตามทำเสียเรื่อง
โทรมาเนี่ย
พร้อม จะหมดเวลาแล้วเร็ว
เฮ้ยไม่เอามันไม่ได้แล้วอะโอ้ยเจ็บคอเหี้ยน้ำหนักเยอะไปหน่อย
เร็ว บอมเสียงอีกรอบนึง
กากาอุรารารามารามา มากากาอุรา
เร็ว
พอแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแฟนๆคงได้รับความสนุกสนานกับพี่ออยไปเยอะแล้วนะคะพี่ออย
เอาไปหมุนได้หมุนไม่เนื้อครับ
รู้สึกไงบ้างคะเกิดเคอร์ฟิวเมื่อกี้นี้ค่ะรู้สึกไงบ้างคะ
อะไรอ่ะ
รู้สึกไงบ้างคะ
พี่ตกใจอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว เฮ้ย
พอแล้ว
แล้วก็ต้องขอจบรายการอุ้ยออนไลน์ไปเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่เทปหน้านะคะ เดี๋ยวพบกันได้ใน YouTube Facebook อย่าลืมไปกดไลค์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปกดไลค์พอแล้วไปกดไลค์